สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดียามเช้าๆนะ มื้อนี้ก็เป็นบุญห่อข้าวสลากพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่เช้านี้มันก็ได้มาเอาซีนนะตอนนี้นะกำลังไปเอาซีนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเธอนี้นะเอาซีนโง่น้ำข้าเจ้าพูดนึงนะแต่ว่าปันเดียวกับแม่ส้มหารเคิงคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าทางไปนะขี้ตมอะไร ฝนตกเมื่อคืนนี้พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนว่าเขาเจ้าโคแล้วหรือยังนะ มากะสายเติมละ โอ้โห เนี่ยโอ้โห เนี่ย เห็นหูแล้วกะ เพื่อทำแน่นั้นแล้วอยู่
ได้เอาหำมาได้นะ
หมดอะ เออตัวทีมงานเฮาอยู่พี่เมิดไว้นะ แม่จะดีเพื่อมากอดมื้อนี้นะ
มากอดหมู่ได้
โอ้
สบายดี
ไม่ได้โสดเลย
เนาะเนาะ
<laughs>
เห็นขอโทษแล้วก็มาแล้วจะมาแล้วทำโม
มื้อนี้แห่งตั้งนานแล้วเนาะมาแต่ก่อนนี่กัน
เฮาก็ไปท่าเท่าอียังก็แล้ว
เราสอนเอาเอาพูดนึงบ่
เอาพูดนึงแต่เฮาเดี๋ยวก็ตาไปซี่
เออ
เอาพอกดไหม แม่นเหรอ เย็นของมันอีโลด
ลายเลย ว่าได้มีไม่
เซอร์สีนะ
ฮะ
เซอร์สีนะ
โยสีนี่ราคาถัดปาดออก เอาบ่
เอาล่ะปาดสิคุนี่มาดู โกยังไปเช้าอีก
บาตามที่อยู่แหละ บ้าเบิ่งจะฝึก
ปัด ปัดกินหมูป่าอยู่ป่าจะคักเนาะแบบนี้อันนี้สิกินอยู่บ้านนี่โลด ตอนนี้เขาเจ้ากำลังโคอยู่ค่ะพี่น้อง
เอ๊ะเจอ
เฮลโลนะ พ่อแล้วบอกขาเดียวนะ
พ่อละมือละ
พยาน
โอ้โห
ได้สองขาละคู่ตุเด่นเด้ ได้สองขาละ
มือรู้แล้วสองขาละ
ปั่นคนละขาเนาะ ไอ้คนรอ ไม่ยิ้มเลย มาลงเสื้อนะลูก มานี่มานี่มาเข้ากล้องน้ำเร็ว
เอามาไม่หำมันนะ
ๆแม่มกล้องสิลูก นี่มื่อนี้ก็มากับไอ้กาคนรอ พอจะไปเสร็จแล้วไปเบิ่งน้ำหน้ามาแล้ว
นี่กะ
พอไปอี
โอ้โห
นี่เป็นลานทราย
บกดำมันรีดอเก้าเสียมันร้อนละแดง
น้ายังมีลาค่ะจ้ะโอ้ยแต่เนี่ย อะ พีดิบ
เอาเปล่า
มาได้มาได้มาได้ พอ กินเลือดแต่เช้าก็แล้ว ทางภูโคอยู่ทางนี้นะซอย
ต้องกินได้ทางนั้นนะ
กินบ่พอเดี๋ยวเย็นน้ำอ้อยนาแล้วก็ กินจนย่าฮอตโคผมเบิ่ง แมลงวันเยอะมาก
หนังทาลูกพี่
ชิ้นชิ้นควายมีคือชิ้นงูเนาะ ชิ้นชิ้นอันนะชิ้นควายนะมันจะแดงๆงูเนี่ยจะเป็นนะ กำกำ ชิ้นมัน ยังอีขาหนึ่งบ่หรือเขาเอามาหมดแล้ว
เอามาหมด
มาหมดแล้ว
มาหมดแล้ว
ตับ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 
สวยตับหวาน
ซอยจุด้วยเนาะ
ลองกินบ่จูตับนี่
เอาไว้เท่านี้
บ่ได้บ่กล้า
ตับสดสด ตับบ่นะตับหวานตับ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 
มามันมัน ครบดอกมาน้อย
โน่ว้าวเขาป่องแล้วโน่
เอาตีนมันละคือเป็นเหล้าได้ของอะไร
ไปเอาฮันไม่ทับไปไป เอาผู้เดียว
งั้นมันจอพดหก หาเสื้อเสื้อคู่ไม่ชิ้นชิ้นขามันต้องเสื้อคู่ตั้งฮะ
โอ้สีขา
เก็บเก็บคู่แล้วก็นั้นเสื้อคู่
ซอยไปนำแบ่งพูดไปนำเพชรพูดสิบห้าบอกเขาว่านะ
สิบห้าสิบเจ็ดพูดนี่
สิบห้าพูดแล้ววะ
เออนี่บ่
พูดละสี่แสน เพชรฆาตเขาบอก
หวานโอ้เอาไปแย่กับพวกไปเลยครับผมยันเมา
พี่ตุ้มว่าว่า เอาก้อยแน่นนะนี่
มีท่านเขาได้
บีมี่ช่วย
ไปดังกระจุดอยู่ท่านมีท่านเขาได้
ซ่อมก็ได้
มีซ่อมหัวซ่อม
เอา
มีคนเอาโลกเพมัน
เอ้ยจะสน
เฮ้มันพูดนึงเขาเอาเด้อเอาเด้อ
ปั่นกันเรียบร้อย เฮ้ยไปเอาแม่เพ
เพเด็กปันขี้
ขี่มาเอาแล้ว
แล้วแล้วแล้วเอานี่ เอานั่นแล้ว
ได้เขาปั่นมันก็ได้
เอาได้เป็นลายพวก
เลยได้ชี้เลยชี้คุณ
อีชันพูดกูได้ได้
เล่าตัวนี้ตัวนี้ตัวเล่านั่นนี่ตัวนี้ตัวนี้อันนี้เออ
จะตัวบ่นี่
เอาแล้วมีแต่ชิ้นนะมดมีแต่งาม
เอาเอามาดิ
มามาเฮ้ยจัดนะ
เอาเอา เออญาติเดียวได้
ไปได้ได้
เมื่อนี้โนเท
เออ
ว่าได้สี่แสนได้สี่แสนได้นี่ได้
ได้ชิ้นเดียวอ่ะ ได้ชิ้นไล่น่ะ
จับเอา เออเอ้ยสอนให้เป็นผู้อ่าน เออนั่นแล้วงาม
ผู้กลางนะ
เต็มเนาะ
เอาได้ยินซอยยินซอย
เต็มคุกเลย ได้แล้วบ่เอาก็เพื่อเจ้านะ
ย่างเลยไม่ได้จะมืดล่ะเขาเอาหมด
โอ้กระโดมาแต่เช้านี่โคตร
ย่าแล้วเอาขี้ไปเลยย่า
กินเท่าคีนั่นแล้ว
ก็คือบ่มีพี่อ่ะนี่น่ะ
เออ
พ่อหลายก็โดนเจ้าพ่อทั้งไม่
พูดเท่ามีบ่เพนะคือมีเพเลยเขา บ่มีนะเอาได้แล้วเด้ บ่เอาได้แล้วได้
เอาได้เอาเอาได้ที
เออ นี่พูดนี่สองคน
ตอนนี้ก็ปั่นซีนเลยแล้วแล้วพ่อพี่น้องเดี๋ยวสนิมก็สิได้มือก่อนนะ มือหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนแต่ว่ามือนี่ก็สิได้ปั่นซีนก่อนจากมือเฮิรนนะพ่อพี่น้องเอ้ยไปปั่นซีนอยู่เฮิรนแม่ส้มเนาะ ตอนนี้ก็มาเฮิรนแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยคือซีนกับปั่นแล้วแล้วนะ เดี๋ยวสิลาบเอาซีนนี่นะพ่อพี่น้อง ซีนงูนี่ต่างจากซีนควายเนาะซีนควายซีนควายน่ะแดงแดง แต่ว่าอันนี้นะ จะเป็นแล้วเลย มาวันนี้มาซอยซีนลาบก่อนห้อยพี่น้อง อยู่ทางเฮินนี่กระม้นขนาดพระเจ้าเปิดตู้ใหญ่ห้อยพี่น้องเลย มื้ออื่นนี่ มื้ออื่นนะเขาป่อนบาทห้อยพี่น้อง มื้อนี้นะห่อข้าวต้มข้าวเตบเนาะมื้ออื่นนี่ เขาเจ้าป่อนบาทแล้วก็แข่งเฮอไหลเฮอไผ่พร้อมมื้ออื่นนะ มื้อนี้มีแต่ ล้มโง่ห่อข้าวต้มข้าวเตบ ม้วนขนาด <laughs> อดบ่ได้ได้ได้ยินเสียงเพียง ซอยศีลไปนำฟังเพลงไปนำความสุขแบบนี้หาได้ยะ โอ้ยต่อ มีดคือบ่เข้าแท้หืม น้ำตา พอละสำนี้ก็ ตอนนี้กาซอยซีนแล้วแล้วให้พี่น้องนี่ เดี๋ยวสิมาโละเอานะ โละแล้วโละให้มันสุกแล้วก็ลาบ เพลงสูบยามาก็มี เพลงก็ เอาแต่เยอะอันนั้นเนาะเอาแต่เยอะแป้ง มาเดี๋ยวมาซอยเบอร์พักมันนี่ ซิมเบิ่งน้ำต้มมันก่อนพ่อแม่พี่น้อง เผ็ดจัง เข็มนี่ก็สั่ง เผ็ดๆเลย นี่ข้าวโพด น้ำลายเหรอ มักสุดนะ ไปผักนี่ อือหือ บิก้ากินดิบพ่อแม่พี่น้อง คือเยอะเฮ็ดอยู่มาเพค่ะแต่ว่าบิก้ากินดิบ ก็เลยได้รับ ช่วยจุแห้งแล้ว บ่กล้ากิน นี่ซิมมันก่อนมัน อืม แซ่บ ตอนนี้เฮ็ดแนวอยู่แนวกินกันแล้วแล้วพ่อแม่พี่น้องนี่ ลาบซี้นงู กับหน่อไม้ต้มแล้วก็ผักบุรพาแน่ผักกับกะแกงป่าอันแต่เมื่อคืนนี่ หน่อไม้ เมนูกะสิมีประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอาหารเช้ามื้อนี้นะ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวน้ำสนิมเด้อ มามาพ่อแม่พี่น้อง ปั้นข้าวเช้า ไปเอาซีนสายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อีพอเพิ่นกับพาวจะไปเลี้ยงงูนะเพราะว่ามันสายละตอนนี้มากกับแปดโมง กว่าๆแล้วเนาะ มาหมายเพิ่นก็ลงพายเฮ้อยังไม่ทันขึ้นมาแต่บัดนี้ อืม ตอนนี้แกกินข้าวอิ่มแล้วพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเอาดอกไม้ลงไปส่งอยู่วัดนะ ดอกไม้ที่ผ้าเดียวหอยนะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปตอนหอยอะเนาะ เอาไปลง เอาลงไปห้อยอยู่วัด
แกะเชื่อแกะเชื่อบุญเลยจะ
ปะปะ
นึงเราไม่เป็นเฮาเด้อ ไปก่อนจะลาย
ตอนไปทั้งก็ไม่ได้ไป
ข้ากิน
ตอนห้อยก็ไม่ได้ถ่าย เดี๋ยวมาถ่ายตอนลงไปส่ง
โอ้ยผู้ไทยคลิป มักอยู่มักไป
อืมเบ็ดเหมือน ก็ลงช่วงหน่อไม้ไป จ้ะ เอิญ ตอนนี้ก็ลงมาฮอดวัดแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวห้อยดอกไม้ก่อน เอ้าตอนนี้รุดบ่ไล่
คนฟ้าเรื่องนี้หาเฮ้ย
นักประกาศเฮ้ยเอ็ดตะโบ
นี่คือพอสมาธิสมาธิมันอยู่เลย
มันรุดเหรอ
ลูกจะมาหาแต่ละแกมันจะนอนอยู่นี่ผมมือนี่นะกูจะขึ้นไปเอ็ดข้าวต้มขนมได้
อืมแล้วหารถพายคือสูงลูกก็หามัดรถแล้วใส่เขา เรื่องมัดหอบนี่แหละสุกนิดเจ็บเจ็บแล้ว
โอ้ย ได้จะปอดท่าว่า
เราจะพออยู่ห่างกัน เอาไปละเอาไปที่ขาดจะพอหาเอาเอง หาเอาเองล่ะ
เออ
เออ เป็นไปละ ธรรมดามันหัวธรรมะนี่ต้องได้ปรับปรุงใหม่ลงไปตั้งมันช่วยขึ้นหัวโผล่มันต้องขึ้นกระเทกกระเทกหัวธรรมะนี่ นี่มาเห็นที่เลยนี่ลูก
เขาก็เน็บจนเท่าละ
เท่าท่านเท่าท่านชุดจริตเท่านะ
นี่เปลือกแก้ไปไม่หรอ
ไปไป
มาเขาหาเอง
จะได้ก่อนแกไม่
ได้ระหว่างมัน
แกเรานะ แต่จิตวัฒน์กับบ้านแล้วก็ใช่ โอ้บางทีมีมือพอดี เออ
โด โอ้ก็ต้องโอ้ก็จะน้อยเนาะ นักลูกนักเข้า
มันมันคนเป็นแล้วทำอาบของหนังโต
เอออาบไปอาบไป
เจอเป็นต้นเจอนี่ยังเอ็กซ์อยู่หลาย
ได้ อาจจะว่า
เวลาที่ นี่จะไปเสือ เราไปเฮ็ด รุ่นคนบ้านเขาเฮ็ดอยู่แล้ว เดี๋ยวนี้เขาได้หมด ลูกหลานแล้ว ลูกหลานมือเขารู้จักแล้วดอกไม้ใจเป็นต้นใจ ไม่ใจที่ เขาไม่รู้เลย ทุกคนปัญหาไม่ว่าได้แล้ว
เดี๋ยวว่าเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว เออว่ะ ยกไปหาพ่อเรายังไปขึ้นทางน้ำอ่ะตัวโทษ แล้วนี่อันนั้นครับแล้วตัวเอาน้ำลงก่อนเอา
แป๊บนึง
เจ้า
อ่ะดูสินี่นี่
อ้าวอ้าว
ปุ๊บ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  เลอะแล้วมัน
นี่มาเชื่อหนังนะ นี่ผู้ท่าจะมุดหนังนี่มารับได้นี่นะ นี่โอ้ยมึงยังมาลงมาไปจะชุบชุบก้อยไปจุดเผาไผ่ท่าอยู่ผู้ท่า
เลยมีครู
เอาลงมา มาเชื่อว่าอยู่ผู้ท่าอยู่นี่
ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพาเฮ็ด แล้วอย่างอันนั้นก็ได้ไปแล้วเขามาห้อยอีเด็ เขายังละมาห้อยน้ำหลังแล้วก็จัดแจงอันนี้แล้วล่ะ ตอนนี้ก็ห้อยดอกไม้แล้วแล้วห้อยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสมค่อยก็จะได้ขึ้นก่อนนะไปเลยนะ มาหุ่ง ว่าดอกอยู่อยู่ในวัดนี่ก็เขาเจ้าปุมาหุ่งปุเพิ่งอยู่ของกินได้ไหมพี่น้องว่ามาหุ่งนะต้นน้อยๆนั่นก็เป็น นะสองมะ ผักบงผักเถิมมะพร้าว อยู่วัดแต่ ครูบาเพิ่นปุหันปุนี่อยู่ เอาห้อยพี่น้องเดี๋ยวคอยกาจะได้มือเหินก่อนนะ จะได้ขึ้นมือเหินพุ่นละเดี๋ยวคลิปนี้กาขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนพ่อพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่ก่อนสิปิดคลิปกาขอขอบคุญขอบคุณพ่อพี่น้องและ เอฟ ซี เมื่อทุกคน ที่เข้ามาติดตามและก็เป็นกำลังใจให้ตลอดมากาขอขอบคุญขอบคุณหลายๆพ่อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้กาขอตัวไปก่อนบ๊ายบาย